มันมีหรอ ว่าครับเอาเนี่ย เมื่อครัว
เริ่มเลยพี่น้องเลย ตำหอมแดงหมดเลย
เมนูยำแรงนี่ แกงปลาใส่หน่อไม้ส้ม
เอามาแต่ใส่ละปลามัน
จะเบาชิงไปเอาอยู่หน้องครับ
วันนี้ฝีมือบ่าวบ่าวเซด้วยครับฝีมือบ่าวเซ
บ่บอกหรอกครับว่าน้องไหน อืม
อืม
อืม จ้วย เดี๋ยวก็ใส่บ่หลายดอก
ใส่หน่อไม้ส้มครับมัน
เอาไม่สมไปก่อนเด้อ
ปิดทำเราอะ
ถ้าว่าหน่อไม้ส้มเปื่อยจังหน่อยเราก็ใส่ปลาบ่บ่โดน
อืม
มันเป็นปลาคอครับปลากดครับ
อืม เป็นตาแซ่บเนาะ เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไม้ส้ม ดังเตาแบบบ้านๆเลยเนาะเฮามื้อนี้
เฮ็ดแบบบ้านๆครับใส่เตาแก๊สมันบ่แซ่บควันมันหลาย
อืม
เออมันบ่มีควันบ่ได้กินควันครับ
ครับ
เราต้องใส่แบบ
ว่าอาจารย์ปั๊มเนาะ
นี่เลย
เฮ็ดหยังกิน ไว้แล้วนะครับพี่หอย
เลี้ยงปลาใส่หน่อไม้ส้ม
เตาแก๊สมันบ่แซ่บเนาะเตาแก๊สเนาะ
อืมเตาแก๊สบ่แซ่บครับมันต้องได้ควันแน่กลิ่นหอม
เสียงไทย เสียไปสองหมื่น
เป็นเตาดินเผาแบบธรรมชาติครับ
น้องมันเยอะเลยมันไม่จุก
อืม
ยังสมเลยถ้ามัน
ข้นขนาดเลยน้ำข้นตัวอยู่พี่น้อง
แล้วว่าสมไหม
ฮะ
สมไม่ซื้อ
วันนี้เน็ตบ่ดีไลฟ์สดบ่ได้ดอก
ย่างขาลอยจันบ่อย
สามมือได้เขาให้อยู่
นะสาม
ตอนนี้ก็ทาน้ำเดือดอยู่ครับน้ำเดือดแล้วก็ ใส่ปลาลงไปบัดนี้มันจะบ่คาว อืม
เป้าเอาเลย
บ่าวเซเพิ่นก็ไลฟ์สดไปนำบ่าวเซก็ได้
ยินว่าจานปั๊มแล้วเอาเลยแล้วจานปั๊ม ขอนแก่นนอนพายุเขา
อืม
เราแต่ประตูว่าแห้งกระทั่งเข้าไปกระติดรถเลยอะ
ปลาค่อกับปลากดเนาะ หน่อไม้ส้มครับนี่หน่อไม้ส้ม
เสื้อสีเกียรติแรง
หน่อไม้ส้มสมศรีฟาร์มครับนี่สมศรีฟาร์มเด้อตัวนี้ใครอยากสั่งซื้อก็
สองเดือนแล้ววะ ว่านแม่จันอำ
ส่งที่อยู่มาเลยครับ
แกงหน่อไม้สมใส่ลูกหมูโคตรแซ่บเลย
ใต้ลิงก์
ผสมโซดาแต่เครื่องขวดมา
แห้งๆไปฮับจอปากหุ่นเลย
มันเหลือทำนี่ไอ้ได้ผสมเครื่องขวดมันก็ถึงมาข้อหนึ่ง
ไอ้
เราจะมือวันเสาร์พุ่นล่ะ
หน้าฮุบฮุบเขาไปรวมอันเดียวกัน
จวดจากบานบ่จวดจากบานเนี่ย
นั่นนะ
นะครับ
เอา
ลาวลาวที่มันอยู่ทางเครื่องใหญ่นะฮุบเขา
น้ำมาให้นะครับ ทีมงานขอนแก่น
ลาวใส่ลาวที่เป็นลาวเหรียญ
<laughs> ทีมงานขอนแก่น
เนี่ยเบาเสลภูมิพาจวดนะ
มันก็ดึงเข้าไปทางในนะ
อ่าเสลภูมิมาจวดวะ
เลือกเส้นนี้
เบาเสลภูมิพาจวด
ขาดดีกรีบ่พอสองมือเนาะ <laughs> ใจสิขาดส
ไล่แตก
สมแควแล้วเนาะ
ขี่ไปมาหันมอไซค์สนามสูง ขี่มาอย่างมันยันมันหลุดหำ
อืมกินน้ำโค้กนะครับ
ครับ
โค้กตามด้วย น้ำเปล่า ของของแท้เลยนั่น ใส่เลย วันนี้ใส่ปลาด้วยครับพี่น้อง
ครับ ในปลา อันนี้หัวปลาคอกับหัวปลากด
อืม
สองตัวพอได้ออมแรง
ปานนี้น้อยๆนี่ก็ติด หลาย ถ้าบ่มีอั่นตุ่มพี่ซ้อนี่คือสิบ่ได้กิน ไปเล่นตัวเดียว
เฮ้ยสองตัวล้นหมอเนี่ย
อืมเป็นตาแซ่บเนาะ
อืม
กลิ่นหอมขนาดนี้
สาวตุ่มนะไปใส่ ปากคอพอได้กินอยู่เด้เนี่ย
หิวข้าวบ่เนาะ
มา
<laughs> อ๋อรายการบัดนะ
ลืมของหอมลืมแนวหอม
ใส่หลอดใส่ใส่หลอด
โอ้ มาแห้งไป
แม่นพระราชเสือเห็นพอดีเมื่อกี้นี่ <laughs> ถ่ายคลิปไว้พอดี
คือคือสิล่มแห้งอะนะ ดังปุ๊บเลย
โอ้พอหน่อยกินหอมข้าว
ใส่ผักหยัง ผักหยังก็ ใบมะกรูด
โอ้ใบมะกรูด
นึกว่าผักคุณตู
มวยก็บ่จัดสองเดือน
เนี่ย
งดจัดกีฬา
โคโรนาโควิดนะมาโรคโคโรนาเนาะ
ช่องเจ็ดนี่ให้แต่พี่เลี้ยงกับนักมวยเข้า
<coughs> มาเด้อพี่น้องเด้อกิน
ห้าม
แกงหยังแกงหน่อไม้ส้ม
กินข้าวแรงน้ำกัน
เออ
แกงหน่อไม้ส้มเด้อ
สิบปี
โรงเรียนเราเขาแฮ่งว่าให้เราจัดกิจกรรมกิจกรรมแฮ่งหลายบัดนี้
ยกเลิกหลายแล้วเดะกิจกรรม
ไม่มีเตอร์ไว้กันเดือน
เลื่อนแล้ว
งานวง
เห็นบ่เก็ต
เอาละคำหนึ่งนะที่แรกว่าสิ เรียกว่าสิบ่เอาแล้ว กินน้ำหมกตูม มันก็ซุ่มก็ช่วยนะ
ทัศนศึกษานี่ก็ห้ามไปได้แหละเนาะ
ผมบ่ไปแล้วตอนแรกผมผมสิไปนำอะ
งดเด้อเดะ
เป็นไง
ห้ามเด้ถ้ามีการทัศนศึกษา
บ่าวซีเป็นไงแซ่บบ่บ่าวซี <laughs> บ่มีไผเฮา
มันไปห้าวเลย
ว่าแล้วน้ำเล็กน้อย
มันยังมาทันหอดว่ะ
ว่าเล็กน้อยจัน
หน้าพริกหลาย
อืม
ท็อปว่าจะสิไปกรุงเทพนี่โอ้ไปเอาโลกมาแล้วเนาะ
ตอนนี้ขั้นตอนชิมนะครับเด้อ เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือ
นี่เด้ อาจารย์วิรัตก็อย่าฟ้าวให้เลา
ใส่ผักครับ ผักหอมกับผัก
มาโรงเรียนเลาไปอบรมนี่
โต๊ะ
คุณคุณตูครับ
โต๊ะ
นะครับ
น้ำปลานิดนึง
ปลาแดกเอาอยู่มัน
ใส่แล้วครับ เกลือใส่บ่ได้เลยเข้ม
ขอนแก่นระยะใดกว่าระยะสามติ
อืม
อืม ไกลเลย
เมนูเด็ดนะครับวันนี้ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาค่อใหญ่
เรียกลงเชื่อมกันครับ
เอาหรอครับ
เอายัง
สุกก่อน
เอาเลยเลย
เดี๋ยวอีกสองนาทีปลาก่อน
อีกสองนาที
ตอนสุดท้ายเลยพี่น้อง ผักอีตู
พอนึกว่าตัดสิน
นั่งพักนั่งตู้ครับ
เอื้อนแบบนี้นะ
พักคุณตู้
รักคุณตู
ใบแมงลักใบแมงลัก
ขาดอันนี้ไปบ่ได้ได้ครูเบาสาวหอม
<laughs>
ได้เด้
หอมต้องใส่หลายๆหอมนะ
หอมต้องใส่หลายๆ
อืมขั้นตอนสุดท้าย ผมว่ายังโมเมนต์สุดท้ายเลยนี่ ขั้นตอนสุดท้ายคือกิน
จากได้ตัว ยิน ต้องใส่
เอาเลยครับมา
<laughs> ใส่ถ้วยครับใส่ถ้วยนี่รองสุดท้าย ใส่ปากคือสุดท้ายเลย <laughs> อืม หน้าตาเลย
สีสันเนี่ยครับ ผู้ใดบ่ได้กินมื้อนี้ <laughs> เสียใจ
อืม
ตัวตัวอะไรเนี่ย
ยั่วๆเลยยั่วๆเลย
ตัวกันแบบนี้ เพื่อเรากินของ
ผู้ใดก็
ไปสมบูรณ์
เออโทรหาเพิ่นนะ ใครมีเน็ตนะ
มา มา บ่ได้วันนี้จะนำออก
มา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 
มารับบ่
เอามาเด้อครับเพื่อนนี่พี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายครับกิน อืมกินข้าวแลงนำกันครับ
ก็เอิ้นบ่าวเสลภูมิพาจวด
อืม แซ่บ
โอ้แซ่บคักเตา
ผู้ใด ชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ กด Subscribe
ในการเลย
กดกระดิ่ง
สับตะไคร้น้ำ
สำหรับมื้อนี้ก็ ฝากเอาไว้ส่ำนี้นะครับเอาไว้คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ